สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ SIRI in Sweden อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะสิริก็จะมาทำอาหารให้เพื่อนไนจีเรียกินนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆรู้จักกับเพื่อนร่วมงานของสิรินะคะแซม coming coming
Hey, hey.
Say hello.
Hello, hi to the world. This is somewhere from Nigeria. Eating Thai food. Feel delighted eating it.
Yes นะคะ ก็วันนี้ค่ะจะมาทำอาหารให้แซมกินนะคะ แซมเนี่ยเขามาจากไนจีเรีย Where you from?
I'm from Nigeria.
He from Nigeria นะคะ แล้วก็ทำงานร่วมกันกับแซมนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะซีก็มีมาม่าเผ็ดนะคะสองห่อนี้ก็จะมาให้แซมลองทานนะคะ ว่าแซมจะกินได้ไหม Do you like eat spicy food?
Yes, spicy food is good. It's part of Africa. We like spicy food.
Okay, so you eat spicy.
Yeah, double spicy.
Yeah, double spicy.
Okay, I wish it could be like Africa spicy.
Okay, you eat this cheese for me and you?
Oh, the spicy food.
<laughs> Oh, yeah.
Then I will be able to say if there's a lot of difference between Thai spicy food and Africa spicy food.
Okay. <laughs> โอเค ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวสิริก็จะไปทำมาม่าให้แซมกินก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยก็จะทอดไข่ดาวด้วยนะคะ ทุกคนก็จะทำเลยตอนนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นของแซมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นมาม่าของแซมนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวสิริจะผสมให้แซมนะคะ ก็จะใส่ซอสพริกตัวนี้ลงไป You need all เขาบอกให้ใส่ให้หมดเลยนะคะ Oh my god, when I eat I just put half. หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะผสมให้กับแซมนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไม่ให้แซมกินธรรมดานะคะ เราก็จะมีไข่ดาวให้แซมด้วยคนละครึ่งนะคะ อันนี้ ไข่ดาวของแซมนะคะ เสร็จแล้ว โอเค แล้วของสิรินะคะเพื่อนๆ ลืมนะคะว่ามีอันนี้ด้วย ของแซมก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้แซมลองชิมนะคะ แล้วเดี๋ยวจะถามความรู้สึกเขาว่ากินไปแล้วเป็นยังไงนะคะ มาแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นมาม่าของสิรินะคะ ก็จะกินรสชีสนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปสักแค่นี้พอ ไม่ชอบเผ็ด <laughs> อันนี้ก็จะเป็นชีสของเขานะทุกคนวางไว้ก่อน แล้วก็มีไข่ดาวเหมือนกัน โรยงาด้วยนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้แซมชิมนะคะว่าเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเราก็จะมากินมาม่ากัน โอเคแซม you can try.
Okay, I should give it a try. It's spicy food from Thailand. Okay.
No, not from Thailand, Korea.
From Korea.
Yes.
Okay.
ดูนะคะ เดี๋ยวแซมชิมแล้วจะเป็นยังไง ลุ้น <laughs> กำลังลุ้นนะคะว่าแซมกินแล้วจะเป็นยังไง
Yeah, good.
You can eat.
Yeah.
Not spicy.
Spicy, but it's not as compared to Africa. It's eatable, but it's quite spicy.
อ่าฮะ
Spicy. Spicy. But I can eat it because I'm an African man.
อันนี้รสชีสนะคะ คือแบบกินคำแรกก็เผ็ดแล้วอ่ะเพื่อนๆ You know spicy. I think it's very very spicy for me.
Yes.
Oh my god. รสชีสนะคะ ขนาดใส่แบบไม่ได้เต็มซองนะ เครื่องปรุงอ่ะยังเผ็ดเลยอ่ะ แล้วแซมบอกว่า <laughs> เผ็ดแต่ก็ กินได้
It's so spicy, but Africa, it is not so spicy. It is average. We eat a lot of spice in Africa, so
เผ็ดมาก แซมกินคำใหญ่มากทุกคน แซมกินคำเดียวเลยอ่ะ แซมหมดไปครึ่งนึงแล้วอ่ะ
it's good. It's good.
Do you like it?
Yeah, I like it. It's good. I wish I could eat it once in a week. Once, maybe every Sunday. It will be good for me. It make me to remember home. Back home we eat a lot of spicy food, but I think it's not too good for it. It's too spicy.
แซมเขาจะชอบกินข้าวแล้วก็เอาพริกป่นโรยนะคะเพื่อนๆแล้วก็แบบ โรยน้ำจิ้มไก่บ้านเรากับข้าวแล้วก็เอาพริกป่นโรยแล้วก็กินกับข้าวนะคะ น้องก็จะใส่ทุกซอสที่มีอยู่ในร้าน <laughs> กินกับข้าวนะคะ วันนี้ก็แบบอยากให้เขาลอง กินอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้าง In Africa have like a food like a noodle.
No. We have a lot of pastas in Africa.
Ah, you eat a pasta.
Yeah.
And you eat rice?
Rice? Yes. We eat rice from Thailand.
No, I mean in your country.
We eat rice, but we have our own local delicacies.
I
Sluta?
Yes.
Finish?
Yes, finish. You need more?
No, I'm good like this.
น้องกินหมดแล้วนะคะทุกคน น้องแซมกินหมดแล้วนะคะ เร็วมากสิริยังเหลือ เผ็ด กินไม่ไหว Finish. Thank you.
What's your good? Ido. Bye bye.
<laughs> ไปแล้วนะคะ แซมก็ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ แซมก็กินหมดแล้วนะคะ แซมก็ไปแล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรก็อยากให้เพื่อนแอฟริกาลองกินมาม่าเผ็ด แต่น้องบอกกินได้ไม่มีปัญหา ก็คลิปนี้สิริก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย